วางมันลง เดี๋ยวนี้
ได้เฮ้ยเย็นไว้นะเราคุยกันได้ใจเย็น
แกคือใคร
ๆสตาร์ลอร์ด
ใครนะ
ก็สตาร์ลอร์ดไงอาชญากรชื่อกระชอนอ่ะงั้นช่างมันเถอะ
จับห้าคนนี้ได้ที่ซันดา ดูจากทะเบียนอาชญากรสิ ดร็กซ์หรือจอมพิฆาต ตั้งแต่เมียและลูกเขาถูกฆ่า เขาตระเวนไปทั่วกาแล็กซี่เพื่อหาทางแก้แค้น กัมโมรา นักรบมือสังหาร ถูกหมายหัวในคดีฆาตกรรมมากกว่า1โหล ร็อกเก็ตมีหมายจับมากกว่า 50 คดี ขโมยรถและแหกคุก นี่มันตัวเพี้ยนอะไรวะเนี่ยอ๋อนั่นคือกรูทเขาร่วมเดินทางและเป็นกองหนุนให้ร็อกเก็ตเนี่ย ปีเตอร์เจสันควิล รู้จักกันในนามสตาร์ลอร์ด ใครเป็นคนเลือกเขาแบบนั้น ส่วนใหญ่ก็ตัวเขาเองแหละ เป็นผู้ต้องหาในคดีประทุษร้ายร่างกายมึนเมาในที่สาธารณะและยังฉ้อโกง
อ้อโทษทีนะ ไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง เฮ้เฮ้เฮ้นั่นเป็นของฉันนะ ไอ้เวรเอ้ย ถอดหูฟังออกมานะ เดี๋ยวนี้
พวกเขาเรียกตัวเองว่านักสู้ผู้พิทักษ์กาแล็กซี่ คงเป็นพวกงี่เง่าซะมากกว่า
Hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in love with me. I'm hooked on a feeling.